คลิปนี้จะพาท่านไปชม บรรยากาศ ด้านหลังของวัดนะครับ อยู่ช่วงด้านหลังของวัดที่เห็นไปเมื่อกี้ก็คือเจดีย์สามยอด ซึ่งอยู่ด้านหลังตรงบริเวณ ลานธรรมนะครับ ตัวขาวๆที่เขาทำเนินขึ้นไปสูงๆนี่ประมาณ ถ้าถ้าถ่ายจาก ด้านล่างนี่สูงประมาณสองเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น พระ ปราสาทที่บรรจุด้านบนจะมีเจดีย์บรรจุพระเกศาธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามที่หลวงพ่อแดงท่านเล่า ส่วนลานธรรมตัวนี้ที่มีรถเข็นกำลังทำงานอยู่ก็จะเป็น สถานที่ฟังธรรมซึ่งท่านบอกว่าเล่าว่าท้าวสักกะเทวราชลงมา ช่วยในการสร้างนะครับ